หลายๆ ครั้ง เสียงร้องของแมว มันก็มักจะคล้ายกับเสียงร้องของเด็กทารก เคยมีคนบอกไว้ว่า บางที เด็กทารกที่ไม่ได้เกิดมาบนโลกใบนี้ ไม่ว่าจะเกิดจากการทำแท้ง หรือด้วยอุบัติเหตุต่างๆ วิญญาณของเด็กทารกเหล่านั้น ก็จะมารวมตัวกัน และเข้าสิงในร่างของแมวดำ ทำให้มันมีเสียงร้องที่คล้ายกับเสียงร้องของเด็กทารก เรื่องราวความสยองที่ได้มีแมวดำเข้าไปเกี่ยวข้อง ก็มีอยู่หลายต่อหลายเรื่อง แต่ก็มีอยู่เรื่องหนึ่งที่มันสยดสยองและค่อนข้างน่ากลัว เรื่องนั้นมีอยู่ว่า ลุงคม วัยห้าสิบกว่าๆ แกเป็นนักเลงหัวไม้ มักจะมีเรื่องชกต่อยและทะเลาะวิวาทอยู่เป็นประจำ ซึ่งแกก็มักจะมีเรื่องกับคนต่างหมู่บ้าน จนคนในอำเภอรู้จักกิตติศัพท์ของแกดี